ยำแหนมคุกหรือว่าจะเป็นข้าวยำ แกงเห็ดหรือว่าแกงเลียง
สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับผม
กันสดสดร้อนๆเสียบเอาไปทานที่บ้านทานได้เลยนะหรือข้าวอย่างเดียว
วันนี้ทำรอบสองครับอ้อยคั้นน้ำ
ไปถึงทานได้นะครับ
อ้อยคั้นน้ำ
หรือจะซื้อมานั่งทานที่นี่ตอนนี้
รอบแรก หมดไปนะฮะหมดไปแล้วนะครับ
โต๊ะ อาหารเรา ตั้งไว้แล้วนะครับ
เหลือแค่นี้ครับผมครับ เหลือแค่นี้
ทางด้านหน้าก็มีทางด้านข้างก็มีนะหอพระ
กลัวไม่มีขายตอนเย็นนะครับ ก็เลยต้อง
ต้องฝนตกสบายสบายนั่งสบายกันนะครับ
ทำใหม่นะครับทำเพิ่มอีกรอบ น้ำอ้อยสด
ก็ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
วิถีเกษตรอินทรีย์ครับผม
หน้าหนาวผ่านไปแล้วนะครับ
หน้าหนาวผ่านไปแล้ว
หลังจากมาได้แค่สามวัน
ในกล้องเหมือนสีส้มเลย
นะฮะอย่างอย่างคุณจะเริ่มต้นเอง
หน้าหนาวมาวันแรกนี่ผมไปซื้อเสื้อกันหนาวก่อนเลยนะฮะ ซัก
นี่แหละครับ
วันที่สองซักนะครับวันที่สามเริ่มแห้งกะว่าวันที่สี่จะใส่
รอบแรกทำไปแล้วนะครับ
ไม่ได้ใส่
ร้อน ร้อนพอดี
คงไม่พอขายแน่นอนครับ หยิบเลยครับผมครับ หยิบเลยครับขวดยี่สิบ
ต้องไปทางเหนือ
สามขวดห้าสิบครับ
ขึ้นภูนะครับหาอากาศเย็นๆนะครับ
นี่แหละครับก็เลยต้องให้พี่เล่
ใครที่ชอบทาน น้ำผลไม้
ทำเพิ่มนะครับ
ผลไม้
แล้วในงานนี่ทำทีละเยอะ
ก็มี
ไม่ค่อย work นะครับ ต้องค่อยๆทำทีละน้อยทำไปเรื่อยๆครับผม
ตายูนิตนะครับ
ก็ยังดีที่มีเครื่องทุ่นแรงนะครับ
จำหน่ายอยู่ ข้างๆร้านชาชักสตูนะครับ
ยูนี้นั้นมีผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้หลายอย่างนะฮะให้ท่านได้เลือก
เครื่องขัด นะครับ แล้วก็เครื่องคั้นอย่างดี
เลือกซื้อเลือกหากัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านที่เดินทางมาแล้ว
ขอบคุณมากครับ หลอดหยิบเลยครับผม
นั้นรบกวนผ่านจุดคัดกรองสักนิดหนึ่งนะฮะทางด้านข้างของหอพระพุทธกุฎหินแห่งนี้นะฮะก็จะมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมินะครับรวมไปถึงเจลล้างมือนะครับ
ก็ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับและสำหรับรถราท่านก็ขับเข้ามาจอดด้านในได้นะพอมีที่ว่างอยู่นะครับนะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ
นี่นะครับ
มอเตอร์ไซค์ก็จอดเข้าที่เข้าทางนะฮะมีออกทางหน้าหอพระกับด้านหน้า
การออกบูธ การออกบูธโอท็อปพื้นที่ก็จะจำกัดหน่อยนะครับ
ส่วนทางด้านกลางถนนด้านขวานะไม่ให้จอดนะฮะจอดด้านซ้ายด้านเดียว
ก็ แต่ก็ทำได้ครับผมครับ อันนี้ร้านข้างๆ
ครับก็ประชาสัมพันธ์อีกสักหนึ่งอย่างนะครับก็
เอาโฟม มาให้ใช้นะครับ
ในส่วนของพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ออกบูธกับเรา
ผมสั่งถังน้ำแข็งไว้นะครับเป็นถัง ดี เอวาย
นะครับในวันในครั้งนี้นะครับทุกท่านนั้นได้รับการฉีดวัคซีนโควิด
สวยฮะ แต่ว่ายังส่งมาไม่ถึงครับผมครับ
สิบเก้า มาแล้วสองเข็มนะครับแล้วก็ก่อนเข้างานนั้น
ที่อยากนำเสนอก็คือเป็นการทำมาหากินอีกอย่างหนึ่งนะครับผมครับกับ
พ่อค้าพ่อค้าทุกท่านได้ ตรวจโควิด สิบเก้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ
พี่น้องที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ปลูกอ้อยคั้นน้ำอย่างผมนี่
ครับสำหรับด้านข้างนะทางด้านนี้นะครับร้านสินค้าที่อยู่ด้านนอก
ปลูกเองขายเอง นะครับ แล้วก็นำมาขายตามงานโอท็อปครับผม
ร้าน แนวที่หันหน้าออกมาทางด้าน
พี่เล่เนี่ย
ลานวัฒนธรรม
เริ่มตั้งแต่ขุดดิน
ร้านด้านในสุดเลยนะก็จะเป็นร้านกระเป๋า
ตั้งแต่ปลูก จนคั้นขายนะครับ
สารพลาสติกนะจากกลุ่มแม่บ้านจังหวัดอยุธยา
แกบอก ได้คั้น ขายจนได้
ก็มี สินค้านะมีทั้งของหวาน
ครับผมครับก็ อยากนำเสนอแค่นี้แหละครับคือ
มะตูมเชื่อม หาทานยากนะ
ช่องทาง
ไม่ค่อยมีบ้านเรา
การขายอ้อยคั้นน้ำนะครับ
วันนี้นำมาจำหน่าย
อย่างผมนี่ผมเลือกขายที่หน้าร้านข้างทางนะฮะ
ในสินค้าโอท็อปหรือว่าจะเป็นมะตูมแห้งฮะไปต้มน้ำ
แล้วก็ นำมา
ดื่ม
ขายตามงานโอท็อปนะครับผม
ใส่น้ำตาลนิดนึง พอชื่นใจ
แต่ก็มีเครื่อง
ความหายได้นะฮะ
นะฮะเครื่อง
น้ำผลไม้โบราณโบราณ
คั้นน้ำนะครับ
ที่คนโบราณโบราณเนี่ยจะรู้ดีว่า
แล้วก็ เครื่องขัดนะครับเป็นเครื่องทุ่นแรง
สรรพคุณของมะตูมแห้งนั้น นะเมื่อไปต้มแล้วนะ
เพราะว่าถ้าจะมานั่งขูด
น้ำที่เอา
ถามว่าได้ไหม
ไปต้มเนี่ย
เอาที่ขูดมะละกอมาขูดอ้อยขูดได้ไหมขูดได้ครับแต่
ใส่น้ำตาลหน่อยก็จะช่วยดื่ม รสชาติดีมากเลยนะเราจะให้หอมอร่อย
ความคิดผมคือไม่ทันกินนะครับ พี่เล่
คั่วนิดนึง
พี่โพหน่อย
ก่อนที่จะไปต้มนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ตั้งแต่ขูดดิน ยันคั้นน้ำนะครับพี่เล่
ถัดออกมานั้นก็จะเป็น
<laughs> กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ
เรื่องของเหล็ก นะก็คือร้านมีด
ฝากกดติดตามช่องสัญญาแกย่างเออไม่ใช่
นะจากจังหวัดอยุธยา
ช่องสัญญานักแสวงโชคครับผมครับ
ของมีดนั้น นะต้องให้ยี่ห้ออะไรบิ๊ก ผม